สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้ผมมาเจอรถแท็กซี่ครับโอ้โหแต่ว่าแท็กซี่คันนี้เป็นเขียวเหลืองนี่คันนี้ใหญ่มากๆเลยครับ นี่ข้างบนติดว่าแท็กซี่มิเตอร์เห็นไหมครับคันนี้เป็นแท็กซี่มิเตอร์ เรียกได้เลยนะครับ นี่คันนี้ผมหามาตั้งนานแล้วครับ คันนี้เจ้า ISUZU ครับ นี่ครับเรามาดูด้านหน้าก่อนแล้วครับด้านหน้าของเขานี่ครับ นี่เราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยครับ เริ่มจากตัวกันชนหน้าครับกันชนหน้าก็นี่ครับ กันชนหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยครับ นี่ไฟตัดหมอกก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับเนี่ยสองดวงใหญ่ๆเลยนะครับ กันชนหน้าตัวนี้ก็มีตัวที่เป็นสเกิร์ต เห็นไหมครับสเกิร์ตก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับนี่สเกิร์ตด้านล่าง แล้วก็ นี่ครับกรอบป้ายทะเบียนก็เป็นโครเมียมว่าสวยจริงๆโหไฟหน้าตัวนี้สวยมากๆครับ นี่ เราเจาะไปดูใกล้ๆกันครับนี่ไฟหน้าเขา นะครับไฟหน้าแล้วก็ ตัวกันชนหน้าที่เป็นโครเมียมสวยจริงๆนะครับถัดขึ้นมาหน่อยก็ตรงนี้เป็นตัวหน้ากระจังครับนี่ครับ นี่หน้ากระจังของเจ้าตัวจิก้า นี่ครับนี่ ตรงนี้เขียนครับว่าจิก้าด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่สติกเกอร์จิก้าติดไปด้วยแล้วก็นี่ครับ โอ้โห งานเพจต่างๆครับ custom นะครับนี่ครับเห็นไหมครับเพจสวยงามมากๆนี่ครับสไตล์ญี่ปุ่นก็ต้องมีตัวนี้ครับสติกเกอร์20 ตันนะครับ เขาจะบอกว่าเป็นรถที่รับน้ำหนักได้20 ตันนะครับคันนี้ นี่ครับตรงแก้มข้างกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมด้วยนะครับนี่ เงามองเห็นผมเลยครับ นะครับ เราดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับตรงนี้ที่เหยียบ เวลาเราขึ้นไปเช็ดกระจกบรมหน้านะครับเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ ไฟหน้าสวยงามมากๆนะครับ เรามาดูด้านข้างครับด้านข้าง ก็ตรงชายบันไดครับ ชายบันไดก็จะมีตัวนี่ครับ นี่โครเมียม ถัดลงมาจากชายบันไดลงมาครับโอ้โห ทำให้รถดูเตี้ยแล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่นะครับเพจต่างๆป้ายต่างๆนี่ติดสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับเขียนว่าอะไรครับเนี่ยแท็กซี่ส่วนบุคคลนะครับเนี่ย <laughs> คันนี้เป็นรถแท็กซี่ด้วยนะครับ นี่ไงครับที่ผมบอกว่าเป็น GXZ 360นี่ครับ แล้วก็สี นี่ สีรถแท็กซี่เลยครับนี่ แท็กซี่ส่วนบุคคลแน่นอนครับเขียวเหลือง นะครับแล้วก็ชุดแต่งเขานี่ครับบังโคลน ด้านข้างก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับตัวบังโคลนที่ว่ากันเศษ ก้อนหินก้อนดินกระเด็นขึ้นมาเขาก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับเนี่ย นี่ ล้อหน้าก็มีฝาครอบดุมตรงกลางเขียนว่า Aero Cover นะครับนี่ ล้อตัวนี้ก็สวยงามมากๆครับ นี่ แล้วก็มีชุดแต่งตรงแคป จะมีโครเมียมเป็นแถบขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ย มือปุ่งมือเปิดนะครับโครเมียมแล้วก็ชายกระจก ข้างประตูก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับนี่คิ้วกันสาดก็เป็นโครเมียมอีกแหมโครเมียมหมดเลยครับคันนี้ นี่ครับไฟ หยดน้ำเห็นไหมครับสวยจริงรูปทรงนะครับ นี่กระจกมองข้าง นี่กระจกมองข้างไฟฟ้าครับโครเมียมด้วยนะครับนี่ เราเดินมาดูด้านขวาก่อนนะครับด้านขวา นี่ครับโอ้โหตัวแผงนี้ นะครับ แผงกันรถเครื่องนะครับแผงกันรถเครื่องนี่ครับก็จะเป็นตัวนี่ครับเป็นเลส สีนี้เลยครับเนี่ยนี่แล้วก็มีเจาะเป็นทำเป็นช่องบันไดนะครับทางขึ้นไปเหยียบไว้ข้างบนนะครับเวลาขึ้นไป service อะไรต่างๆนานาข้างบนก็จะเหยียบเจ้าสองตำแหน่งนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับ นี่ คันนี้มากับท่อไอเสียที่เป็น Transformer ครับ นี่ เห็นไหมครับดูปลายเขาซะก่อนข้างละสองท่อนะครับสองข้างเขาสี่ท่อสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ล้อหลังนี่บังโคลน หลังอันนี้ก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับเนี่ย นี่ โอ้โครเมียมสวยงามมากๆแล้วก็นี่ครับ ล้อหลังดุมล้อหลังก็ aero cover เหมือนกันนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ ด้านท้าย นี่กับยางกันโคลนสีแดงโอ้โห นี่ สวยงามมากๆสวยงามมากๆครับปกติเราก็จะเห็นแต่เป็นสีดำๆนะครับคันนี้สีแดงเลยครับสีแดงแล้วตัดคำว่า ISUZU สีขาว โอ้โหไฟตรงไฟท้ายกันชนหลังนี่ครับลงตัวมากๆคันนี้นะครับ สีเขียวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นทำเป็นเหล็กตีนเป็ดนะครับแล้วก็ทำสีเขียวตัวรถโหสวยจริงๆ นะครับ นี่ครับโหไฟสปอตไลท์ที่ผมบอกเบิ่มเลย ไฟดวงเบิ่มเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายบ้างด้านซ้ายบ้าง เมื่อกี้ด้านขวาเลยนะครับนี่ด้านซ้ายด้านซ้ายก็เหมือนด้านขวาเลยครับ นี่ให้ดูรวมๆครับให้ดูรวมๆโอ้โหว่าสวยขนาดไหนนี่ครับ คันนี้เจอที่ไหนก็เรียกได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลครับมีมิเตอร์ด้วยนะครับ ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะจับมิเตอร์เก็บตังค์นะครับ นี่ด้านข้างตัวนี้ โอ้โห นี่ครับ นี่ให้ดูรวมๆเลยนะครับ ว้าวสวยมาก นี่ครับ มันจะโบหัวนะครับหางด้วยครับ หางหลังก็นี่ครับโอ้สามเพลาหลังก็บางโคนก็เป็น แบบนี้เหมือนกันนะครับโคนเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะครับ ฝาโครงฝาครอบดุมอ๋อครบ คันนี้ ครบและสวยจริงๆนี่ครับ นี่คันนี้ โอ้ด้านท้ายของตัวหางเทเลอร์ก็ยางกันโคลนแดง แล้วก็ไฟทงไฟท้ายสวยมากๆผมว่ากลางคืนน่าจะสวยดีนะครับคันนี้ ผมชอบสีเขามากๆเลยสีเขาตัดกับสีโครเมียมที่ ดูแล้วลงตัวมากๆนะครับ นี่ให้ดูมุมนี้ก่อนมุมนี้โหสวยมากๆ โอ้จะมุมไหนก็สวยจริงๆนะครับ ออกเดินทางแล้วครับแท็กซี่มิเตอร์ของเราครับนี่ครับ นี่ สวยมากๆครับ ลงตัวคันนี้ แล้วก็แต่งแบบสไตล์ Japan สมัยนี้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ กำลังฮิต สไตล์โครเมียมเยอะๆครับด้านล่างนะครับ คันนี้ก็จะเป็นแนวนั้นเลยนะครับเนี่ยแล้วก็สีสัน ของคันนี้นี่โอ้โหผมว่าสีเขา ให้มาได้สวยงามมากๆครับนี่ครับ เปิดหวอออกไปแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้มารีวิวรถสวยๆเพื่อนชมนี้นะครับ ครับวันนี้ ฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับครับสวัสดีครับ